จิตวิทยาให้แฟนเก่าเสียดายเรา ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ วันนี้การที่ทำให้แฟนเก่านะครับเสียดายเรานะครับ การที่แฟนเก่าจะรู้สึกเสียดายเรา เขาจะต้องรู้สึกอะไรบ้างครับ เขาจะต้องรู้สึกว่านะครับ his life is less happy than you คือ ชีวิตของเขามีความสุขน้อยกว่าคุณครับสองเขาต้องรู้สึกอะไรอีกครับ เขารู้สึกว่านะครับ his life is lost นะครับ without you คือเขารู้สึกว่าเขาไปไหนไม่ถูกนะครับ เหมือนกับว่าพอขาดคุณไปแล้วชีวิตเขาไร้จุดหมายไร้เป้าหมายอะไรเป็นต้นครับ ข้อที่ 3 ครับเขาต้องรู้สึกว่า he can't find people who can take care of him as good as you คือเขาไม่สามารถที่จะหาคนที่ดูแลเขานะครับเอา ได้ดีเท่ากับคุณครับ 4 ครับ เขาจะต้องรู้สึกว่านะครับ his life is worse off without you คือชีวิตเขาตกต่ำหลังจากเลิกกับคุณครับ เวลาเขาเอามาเทียบกับชีวิตกับคุณแล้วนะครับ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาแย่กว่าคุณครับ 5 ครับ he can't find people who understand him as well as you คือเขาไม่สามารถที่จะหา คนที่นะครับ มีความเข้าใจนะครับเขาได้มากเท่าคุณครับ ดังนั้นครับ5สิ่งนี้นะครับ เขาจะถึงจะรู้สึกว่านะครับเขาเสียดายคุณครับ และดังนั้นนะครับวิธีการที่คุณจะทำให้เขาเสียดายครับ อย่างแรกนะครับ คุณจะต้องปรับลุคคุณก่อนนะครับ ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยชีวิตคุณนะดีกว่าเขานะครับ ปรับลุคนะครับ เพราะหน้าเดิมของคุณเนี่ยครับเขา เชื่อมไว้กับความรู้สึกแย่ๆนะครับ ที่ผ่านมาเนาะที่คุณทำกับเขาไว้นะครับเขาเชื่อมโยงความรู้สึกแย่ดังนั้นนะครับเขาจะรู้สึกว่า ถ้าเกิดเขาเห็นหน้าเดิมของคุณเขาก็จะยังรู้สึกแย่อยู่ ดังนั้นไปปรับแบบว่าให้ตัวเองจำตัวเองไม่ได้เลยนะครับปรับสีผมปรับทรงผมนะครับ ถ้าตอนนี้สั้นนะครับให้เป็นยาวนะไปต่อผมเอานะครับ ถ้ายาวตัดเป็นสั้นครับ ให้สมองจะเขาจำภาพหน้าคุณไม่ได้ แล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้น เพราะสมองนะครับมันจำเป็นภาพนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้อง มา ทำแบรนด์ของเราใหม่นะครับ คือยกเลิกแบรนด์เก่าแล้วแบรนด์เก่าแล้วลูกค้าไม่ซื้อแล้วนะครับ ต้องทำเป็นแบรนด์ใหม่แล้วนะครับ สองนะครับคือให้คุณอ่ะโพสต์ว่าคุณมีชีวิตดีกว่ายังไง มีความสุขกว่ายังไงครับ เพราะเวลาคนเราโพสต์นะครับ อีกคนนึงจะมาส่อง แล้วก็เทียบนะครับ เอาชีวิตเขาเทียบกับเราเสมอแล้วกดตัวเองต่ำแล้วยกอีกฝ่ายสูง อันนี้เป็นหลักจิตวิทยาของคนนะครับคุณจะทำแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับโพสต์ชีวิตที่กินหรูอยู่ดีนะครับ แล้วข้อที่3ครับคืออันเนี้ยนะครับสำคัญที่สุดคือคุณต้องหาปมชีวิตเขาครับว่าเขามีปมชีวิตอะไรมีบุคลิกอะไรครับ เพื่อนะครับที่เราจะได้เอาปมชีวิตนั้นมาโพสต์ แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยฉันคิดผิดหรือเปล่าวะทำไมอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่ตอบโจทย์เขาได้ทุกอย่าง เข้าใจเขาได้ทุกอย่าง เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วนะครับเขานะครับสามารถที่จะ ให้คุณ take care เขาได้ทุกอย่างในทุกเรื่องนะครับอยู่คุณแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นแน่นอน เพราะอันนี้คือความฝันของเขาเลยที่เขาอยากได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้ว่าเขามีปมชีวิตอะไรมีบุคลิกอะไรก็เหมือนกับคุณผลิตสินค้า โดยการที่ยังไม่ได้ทำ market research หรือยังไม่ได้ทำการสำรวจลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรครับ คุณก็มั่วๆซั่วๆโพสต์ไปนะแล้วหวังว่าเขาจะกลับแบบนี้เขาจะไม่กลับครับ เพราะนะครับคุณกำลังมโนนะครับ คุณคิดไปเอง คุณเพ้อเจ้อไปนะครับ ว่าเขาต้องการแบบนั้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นอย่าคิดว่าสินค้าคุณดีนะครับ คุณถามลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการอะไรครับ แม้ว่าสินค้าคุณดีขนาดไหนนะครับครูไม่ได้บอกว่าสินค้าคุณไม่ดีนะ แต่แม้ว่าสินค้าคุณดีขนาดไหน แต่เป็นถ้าเกิดคุณผลิตที่สินค้าที่ลูกค้าไม่ต้องการนะครับ มันก็ไม่ดีในสายตาเขานะครับ ดังนั้นอยากขายของให้คนคนนี้ คุณต้องรู้เลยว่าเขาต้องการอะไรนะครับ อันนี้จะมีสอนในคอร์ส Dark Return สะกดจิตแฟนเก่าให้คานเขากลับมานะครับสำหรับคนที่อยากได้เขากลับจริงๆนะครับ ถ้ามาเล่นๆไม่ต้องมานะครับ เพราะครูต้องการผลลัพธ์เท่านั้นนะครับ ในคอร์สครูจะ ดูทุกรูปนะครับ ให้คุณส่งมาหาครูทุกรูปเลยนะครับ ว่า สิ่งที่คุณโฆษณาอยู่เนี่ยมันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ มีแบบทดสอบในการหาปมชีวิต มีหาบุคลิกเขาเหมือนกับเราทำ Market Research แล้วครูก็จะบอกว่าคุณต้องไป แท็กรูปแบบนี้ถ่ายรูปแบบนี้นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วมีตารางให้ด้วยนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์โพสต์ยังไงแคปชั่นยังไงครับ และทุกรูปต้องส่งให้ครูดูก่อนนะครับ ครูถึงจะอนุมัติให้คุณโพสต์นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณโฆษณาสินค้าไม่ตรงกับ ที่ลูกค้าต้องการเดี๋ยวลูกค้าก็จะไม่ดูคุณครับ เพราะแฟนเก่าทุกคนส่อง เขาส่องเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ดังนั้นเขาส่องแน่นอนครับเขาไปยืม เฟซเพื่อนมาส่อง หรือทำเฟซอวตารส่องคุณแน่นอนนะครับเขาอยากรู้ว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด ดังนั้นทุกคนทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองครับเขาส่องคุณแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับใครที่ซีเรียสจริงๆนะครับคอร์สนี้ครูรับไม่เยอะนะครับรับแค่นะครับตอนนี้มีว่างแค่ 2 ที่นะครับ เพราะครูจะต้องดูคุณละเอียดมากนะครับครูจะต้องให้แบบการแต่งตัวของคุณนะครับว่าเฮ้ยคุณแต่งตัวแบบอะไรดีนะครับเป็นครีเอทีฟไหมเป็น dramatic นะครับโรแมนติกครับหรือเป็น casual นะครับหรือเป็น elegance นะครับหรือเป็นคลาสสิกนะครับหรือเป็น mix กันยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางชีวิตก็อาจจะต้องเฮ้ยใช้ creative บวกคลาสสิกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ creative บวก dramatic ครับอันนี้ครูจบ Image Consultant นะครับคือที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ดังนั้นครูสร้างแบรนด์ให้คุณได้ครับคุณต้องเป็นแบรนด์ใหม่ที่เขาต้องการเท่านั้น ต้องเป็นแบรนด์ใหม่ที่ลูกค้าต้องการเท่านั้นนะครับ คนที่นะครับมีเคล็ดลับนะครับจะชนะคนนะครับที่ซื่อนะแล้วก็คนที่ ไม่มีอะไรอะไม่มีความรู้เสมอนะครับ คนที่นะครับมีความรู้จะชนะคนไม่มีความรู้เสมอ และคนที่นะครับมีอาวุธจะชนะคนที่ไม่มีอาวุธเสมอครับ วันนี้คุณมีอาวุธหรือยังในการที่จะต่อสู้ ในการที่จะเอาเขากลับมาครับ ต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ก่อนที่คุณจะฟังข้อมูลจากใคร คุณไปดูก่อนนะครับว่าเขา qualify ขนาดไหนในการที่ให้ข้อมูลคุณครับสิ่งที่เขาสอนเป็นงานวิจัยไหมนะครับเขามีใบ cert ไหมนะครับในเรื่องที่เขาสอนครับ ไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวมาสอน มันไม่เหมือนกันครับคุณทำตามไปนี่พังแน่ๆนะครับดังนั้นครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือนะครับ คุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะครับและทำแบบไม่หยุดยังไงคุณก็ชนะครับและสิ่งที่แย่ที่สุดนะครับคือเป็นแบบคนที่โจโฉบอกนะครับคือคนที่โง่คือไม่มีความรู้แต่ขยันนะครับขยันทำแบบไม่มีความรู้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับพังเร็วที่สุดครับอย่าเป็นคนแบบนี้ ครับใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับรับแค่2ที่นะครับเพราะ ครูจะรับไม่เยอะนะครับเพราะครูต้องดูละเอียดมากๆนะครับ Dark Return สะกดจิตแฟนเก่าให้คลานเข่ากลับมาครับ และถ้าเกิดใครอยากได้คอร์สฟรีนะครับ สะกดจิตให้เขาคลั่งรักนะครับครูมีนะครับคอร์สฟรีสอนอยู่นะไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วก็แตะนะครับแล้วก็พิมพ์เลข3นะเป็นคอร์สเบื้องต้นนะครับเป็นคอร์สฟรีนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ